إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่สองนะครับกับรายการยาตีมรับอรุณเราอยู่กับหัวข้อเยาวชนที่รักนะอาจารย์ในช่วงที่ผ่านมาอาจารย์ได้พูดถึงบทบาทหน้าที่ของ เยาวชนในอดีตในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราได้เห็นแล้วว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยคนที่ท่านนบีได้ร่วมด้วยได้ให้ความสำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่คนวัยฉกรรจ์
ครับผม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับผม ครับผม
วัยสูงอายุหรือคนที่เป็นผู้นำที่อยู่ในวัยอาวุโสอย่างเดียวแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นบทบาทหน้าที่เลยก็คือบรรดาเยาวชน
ครับผม ครับผม
ในเรื่องของเยาวชนในสมัยของท่านนบีเนี่ยมีตรงไหนที่น่าสนใจไหมครับอาจารย์
ครับ ท่านหญิงอัสมานะครับลูกสาวของท่านอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นพี่สาวของท่านหญิงอาอิชะห์นะอัน เอ่อวันนั้นน่ะ ก็หลังจากที่คุยปลอบใจคุณปู่แล้วหาวิธีการทำอย่างไรเพราะท่านอับดุลลอฮ์ลงมาบอกเออคุณพ่อของเรานบีของเราคุณพ่อเราอยู่ตรงนี้นะ ท่านหญิงอัสมาก็เตรียม
ครับ
เตรียมเตรียมเสบียง นะครับเตรียมเสบียงไปด้วยนะครับที่ระหว่างที่ไปเนี่ย ก็ปรากฏว่า ภาชนะที่ห่อไว้เนี่ยมันก็ขาด คือหนทางก็ไกลนะจ๊ะเราต้องขึ้นไปบนภูเขานะ ระหว่างทางที่เดินหนทางก็ลำบากนะครับก็พยายามถึงที่สุดที่จะไม่ให้เสบียงนั้นตกหล่น ปรากฏว่ามันก็เกิดขาดมาโดยประมาณนั้น เธอทำอย่างไรอ่ะ ท่านหญิงอัสมาได้มีหนึ่งก็คือจากผ้าคาดเอวของเธอ นะครับแล้วก็ชายชายข้างชายชายเสื้อนะข้างล่างครับมาก็ห่อหุ้มไป ไม่หันไปมันไม่มีอะไรอ่ะก็ห่อเอาชายเสื้อของเธอและผ้าคาดเอวของเธอเนี่ย นะครับห่อเสบียงขึ้นไปให้นบีกับคุณพ่อของเธอนบีดีใจนบียิ้ม ท่านอับดุลลอฮ์ก็ท่านอบูบักรก็กอดลูกสาวนะดูสิ
อืม
ขึ้นไปอย่างยากลำบากแล้วก็ไปให้นบีบอกให้กำลังใจกับท่านหญิงอัสมาว่าอัสมาเอ๋ย ในวันนั้นเธอจะเป็นหัวหน้าของ หนุ่มสาวของสาวของของชบาบชบาบะนะ แล้วก็ด้วยกับสัญลักษณ์ของเธอก็จะมีผ้าคาดเชือก
อ๋อเป็นของฉายา
อ่าสัญญานะครับ ที่มีผ้าคาดสองชิ้นณวันนั้นวันที่เธอได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์
อืม
นั่นคือรางวัลที่เธอจะได้รับณวันนั้นใครจะเห็นพวกเธอนะครับเป็นเจ้าของนะเป็นเจ้าของอันเป็นสัญลักษณ์ของของ
อัลลอฮ์
เป็นผู้ช่วยเหลือศาสนาของของอัลลอฮ์ เพียงอัสมาเนี่ยกล่าวกันว่า ประวัติของท่านแล้วท่านก็อยู่หลังจากนั้นพออิสลามนะครับขจรไปแล้วนะครับท่านนบีจากไปแล้วท่านหญิงอัสมากับท่านกับท่านซูเบรซึ่งเป็นสามีของท่านเนี่ย ของเธอเนี่ยก็ก็ก็ลำบากนะคือชีวิตความแร้นแค้นในช่วงแรกๆเนี่ยครับท่านหญิงอัสมาเนี่ยนะครับตอนที่มีครอบครัวแล้วกับท่านซูเบรเนี่ยท่านซูเบรก็เป็นซอฮาบะห์ที่เป็นคนหนุ่ม สามีของท่านหญิงอัสมาเนี่ย ลำบากอ่ะ จะหาเป้าหาปลาคือลำบากทุกต้องดูแลที่บ้านนะครับคือความยากจนเนี่ยติดหลังนั่นแหละ แต่สองคนสามีภรรยาที่เป็นซอฮาบะห์สองท่านนี้ก็ยัง ยึดมั่นในอิสลาม
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือ มี ลูกชายนะครับมีลูกชายบางคนบอกว่าเป็นหลานท่านอุตวะเนี่ยที่เราเคยคุยกันนะ อุตวะนั่นก็เป็นผู้ที่สืบเป็นเป็นลูกของท่านซุเบรนั่นแหละนะครับ เพราะว่าจะเป็นพี่น้องกับท่านอุบอนะ ก็อย่างที่นำเรียนตอนแรกว่าเวลาพิมพ์ที่พิมพ์ที่มาพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ที่มีความสมบูรณ์เนี่ย
ที่ดีนะอาจารย์
ที่ดีเนี่ย ท่านอุตวะก็เป็นผมเล่าไปอีกนิดหนึ่งกันแล้วกันท่านอุตวะเนี่ยก็มีหลังท่านเป็นตะบีอินรุ่นแรกๆท่านอุตวะเนี่ยชีวิตของท่านเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ไปไหนอ่ะ หนึ่งก็คือไปสอนหนังสือที่มะดีนะห์
ครับ
เป็นครูของชาวมะดีนะห์ยุคแรกๆเป็นตะบีอินยุคแรกๆนะครับแล้วก็กลับบ้านช่วยดูแลช่วย ช่วยภรรยาทำงานบ้านไปจ่ายตลาดเอง ไปมัสยิดนะครับเป็นอิหม่ามกลับบ้านสอนหนังสือแล้วก็เลี้ยงแพะเป็นแกะเป็นฟาร์มเล็กๆมีม้าตัวนั้นตัวม้าตัวนั้นเป็นม้าที่ เคยได้รับมาในยุคของพ่อของท่าน
ครับ
นะครับ ก็มีม้าก็จะเป็นของมันก็มีลูกมีหลานของม้านะก็ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยท่านอุรวะนะครับลูกเนี่ยลูกของท่านหญิงอัสมาเนี่ย ปรากฏว่าท่านเกิดแผลติดเชื้อ
อืม
แผลติดเชื้อก็ปรากฏว่าโอ้โหก็ลามขึ้นมาท่านก็เดินไปแล้วจนกระทั่งต้องใช้ไม้เท้าเดินไปละหมาดเพื่อหยิบพยุงไป ปรากฏว่า ไม่ไหวแล้วแผลมันลามอ่ะ ก็ลงความเห็นว่าต้องตัดขา ตัดอุรวะเนี่ยนะลูกชายของท่านหญิงอัสมาเนี่ย ต้องตัดขาแหละ พอตัดขาแล้วทำไงก็ โอ้โหลองนึกภาพของถูกตัดขาถ้าไม่ตัดแล้วมันจะลามขึ้นมาโดยประมาณนั้น เป็นวิธีการก็คือ จะต้องตัดสดๆเลยทีเดียว
การตัดขาในสมัยนั้นนะอาจารย์
อ่าตัดสดๆกันเลย ท่านอุรวะบอกว่าอย่างไรก็ได้ขอให้ขาของท่านขอให้ท่านได้มีโอกาสไปละหมาดมัสยิด ขอแล้วทรงเหลือไว้ให้กับท่านด้วยแหละยังไงก็ได้ณเวลานั้นฉันจะไม่ร้องโอดครวญกับความเจ็บปวดที่มันจะเกิดขึ้น ฉันจะไม่ร้องโอดครวญให้พวกท่านทำไปเลย ปรากฏว่าขาของท่านถูกตัดนะครับพอตัดเสร็จแล้วก็ เอาน้ำมันน่ะน้ำมันเดือดๆมา
มาจี้อ๋อ
มาราดมาจี้เพื่อที่จะให้มันทั้งทั้งเลือดทั้งหนองมันจะได้หยุดโดยประมาณต้องผ้าแต่เป็นรางก็ผ้ากงผ้าก๊อซอะไรว่าไปใช่ไหมอด
ครับ
ท่านสลบไปนานมากเป็นวันๆหรือสองวัน ตื่นขึ้นมาท่านไม่ได้ว่าอะไรเลย บอกอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ยังให้ชีวิตฉัน แล้วท่านก็พูดกับขาที่ถูกวาง ในกองเลือดกองอะไรบอกเจ้าขาของฉัน ขอให้เจ้านั้นเป็นพยานกับอัลลอฮ์ให้ฉันด้วยนะ
อัลลอฮ์
ขอให้เธอเป็นพยานว่าอุรวะคนนี้ใช้เจ้าไปหนทางใด ใช้ขาเนี่ยใช้เจ้าทำนั้นและเป็นพยานให้กับฉันด้วย และคำพูดของท่านอุรวะเนี่ยพูดดีมากบอกว่าอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮ์เนี่ย เวลาที่อัลลอฮ์เรียกเรียกจากบ่าวของพระองค์ไปเนี่ย อัลลอฮ์จะเหลือไว้ให้อย่างมากมาย เหลือไว้อย่างมากมายคนก็ถามท่านอุรวะเหลืออะไรล่ะท่านอุรวะ อัลลอฮ์อัลลอฮ์เรียกกลับไปแต่อัลลอฮ์มักจะเหลือไว้ให้กับบ่าวอย่างอักซอนอย่างกะซีมากมายเลย เหลืออะไร อัลลอฮ์ เรียกขาฉันไปข้างหนึ่ง ข้างเดียว
ครับ
แต่อัลลอฮ์ยังเหลือไว้สามนะ อัลลอฮ์เหลืออะไรอัลลอฮ์เหลือแขนไว้ให้
อัลลอฮ์
สองแขน อัลลอฮ์ยังเหลือขาอีกข้างหนึ่งให้ฉันตอนนั้นเวลาที่อัลลอฮ์เรียกไปเรียกไปหนึ่ง แต่ยังเหลือไว้สาม
อืม
นี่คือคำพูดของซอฮาบะห์คำพูดของตาบีอีนในยุคแรกๆอัลฮัมดุลิลละห์ มาไม่นานนะครับหน้าที่ของการที่จะไปดูแพะดูม้าเนี่ยลูกชายคนเล็ก ก็ต้องไปแล้วทำหน้าที่แทนพ่อเขาก็ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยสะดวกเป็นเด็กแต่ว่าขออาสาคุณพ่อขอผมไปดูแลม้านะ ปรากฏว่าท่านท่านอุรวะเนี่ยท่านก็มีโอกาสสอนหนังสือที่บ้านบ้างแล้วอะไรแล้วก็คนก็มาเยี่ยมมาอะไรมากมายปรากฏว่าเสียงตะโกนว่าท่านอุรวะ ลูกชายท่านเสียชีวิตไปแล้ว ที่คอกปศุสัตว์บอกเป็นอะไรอ่ะก็ไปดูอ๋อม้ามันพยศอ่ะ มันก็เลยถีบนะหรือว่าอะไรสักอย่างทำให้ ลูกชายของท่านอุรวะเนี่ยเสียชีวิต ก็ปรากฏว่าก็เรียกไปดูก็ ท่านอุรวะว่าไง ขามันยังไม่หาย อัลฮัมดุลิลละห์เช่นกัน เวลาที่อัลลอฮ์เรียกกลับไปอัลลอฮ์จะเหลือไว้ให้กับบ่าว อัลลอฮ์เรียกฉันมีลูกเจ็ดคนท่านมีลูกเจ็ดคนนะ อัลลอฮ์ เรียกลูกฉันไปกลับไปสู่พระองค์คนนึง
อืมยังเหลือนะจ๊ะ
แต่อัลลอฮ์ยังเหลือไว้ให้กับอีกตั้งหกคน นี่คือนี่คือคำพูดของ <coughs> ท่านอุรวะซึ่งเป็นเนื้อเชื้อสายท่าน ท่านหญิงอัสมานะครับท่านซุเบตนะครับดูคำพูดของ <coughs> มันมากกว่าที่จะใช้มันเกินไม่รู้จะใช้คำว่าบวกอ่ะใช้คำว่าคิดบวกอ่ะ ก็คงเพียงแค่ที่เข้าที่คิดแต่แต่
แต่มันต้องมาจากความแข็งแกร่งหัวใจด้วยนะจ๊ะ
ความแข็งแกร่งของหัวใจ ลูกที่ท่านรักลูกคนเล็กอ่ะบ้านเราก็เรียกจู <laughs> แล้วก็รักอ่ะ แต่เวลาได้พบกับการสูญเสียท่าน ท่านอันเรียนอะไรอะไรอะไรรออยู่ไม่ได้พูดว่าอัลลอฮ์เนี่ยเหลือไว้ให้เสมอกับบ่าว อัลลอฮ์รักบ่าวเสมอถ้าความคิดแบบเนี้ย เราสามารถจะเราเอามาใช้ได้นะเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรเนี่ยลองลองคิดบวกไปดูซิว่า <coughs> ซอฮาบะห์เขาซอฮาบะห์เขาคิดยังไงอะไรยังไงครับผมอาจารย์
มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่าบางครั้งด้วยกับ บททดสอบเดียวกันนะอาจารย์บททดสอบคล้ายๆกันที่ เราอาจจะ ตีโพยตีพายเราอาจจะเกิดความทดสอบที่บางครั้งเนี่ยยังเทียบไม่ได้กับที่บรรดาซอฮาบะห์หรือคนในสมัยนั้นเนี่ยพบเจอแต่เราเนี่ยมีการแสดงอาการหรือมีการตอบโต้ด้วยกับความอดทนอันน้อยนิดของเราด้วยกับ
อืม อืม เหรออาจารย์ใช่สิ ใช่ อืม โอ้โหใช่ครับใช่ใช่
ความที่เรานั้นอาจจะคิดว่า มันอะไรกันนี่เกิดกับกับเราไปซะทุกอย่างเลยเกิดกับเราไปไปซะทั้งหมดเลยมันก็เป็น
อืม ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
เป็นการดีในการที่เราจะได้ศึกษาประวัติศาสตร์นะอาจารย์ว่า
อืม ครับผม
ชีวิตของเราเนี่ยมันมันเล็กน้อยเสียเหลือเกินด้วยกับบางครั้งด้วยกับบททดสอบที่เราเจออาจารย์
ใช่ครับใช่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 ครับบางคนพูดอย่างนี้ ก็ลองมาเป็นฉันดูสิ <chuckles> เขาพูดอย่างนี้ต้องต้องเลี่ยงเลยนะ
ครับ
ถ้าเธอไม่ถ้าท่านถ้าคุณไม่เป็นอย่างผมคุณไม่รู้หรอก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีถ้าเราไปเทียบนะมันนิดเดียวอะนะครับคุณไม่เป็นอย่างผมก็ใช่ที่ไม่ใช่เป็นผมนี่คุณไม่ได้หิวอย่างผมคุณไม่ได้จนอย่างผมคุณไม่คืออย่างเงี้ยมันเป็นคำที่ตัดพ้อมันเป็นคำที่ไม่ได้ สร้างอะไรแต่อยากจะให้ให้ได้คิดอย่างนี้ว่าไปดูซิว่าเอ๊ะนบีอยู่ยังไงนะซอฮาบะห์อยู่ยังไงเขาอยู่ยังไง มันก็มุมมองของคนเออน่าสนใจว่า คือมาน้ำแก้วนึงเนี่ย ถ้าเราคิดบวกบวกอ่ะ เออเราจะมองยังไงอ่ะสมมติน้ำน้ำมันมีครึ่งแก้ว
ครับ
มันก็มีมุมมองนะ บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ยน้ำหมดไปตั้งน้ำหมดไปครึ่งแก้วแล้ว
อืม
โอ้อันนี้แบบโอ้โหตกลงไม่ได้อะไรเลย แต่คนอาจจะมองว่าโอ้โหทำแล้วน้ำเหลืออีกตั้งครึ่งแก้ว
อ๋อ
แค่คำพูดนิดเดียวใช่ไหมคำพูดนิดเดียว
อยู่ที่ทัศนคติในขณะนั้น
อ่ามันอยู่ที่ทัศนคติอยู่ที่มุมมองอยู่ที่เราคิดน่ะว่าไอ้เรื่องที่มันประสบกับเราเนี่ยเราจะมองยังไง
ที่มุมมองอาจารย์ อืม
เราจะมองอย่างความรู้สึกน้อยใจ มองอย่างมีความรู้สึกที่ไม่ได้เอาอิสลามเข้าไปจับต้องเลยหรือมันอยู่ที่เราคิดฉะนั้นบางทีสมองของเราความคิดของเราก็ถูกอาบด้วยกับ ด้วยกับอะไรเสียงตะโกนของคนที่เขา มาให้ความหวังเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้ทำให้ฟิกเราะห์ให้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ เปลี่ยนไปแต่ว่าหันกลับไปสิการกลับไปดูว่าเอ้ยทั้งนี้เราควรสมมติเอาเรื่องหิวอ้าว เอ๊ะเราควรจะคิดยังไงเอ๊ะไปดูซินบีอยู่ไง
อืม
อ่านบีดูยังไงเอาไปดูเรื่องของอะไรเรื่องเรื่องของการดูแลประคบประหงมลูกเอ๊ะ เลี้ยงลูกยังไงอ้าวดูอะไรทั้งทั้งหญิงอัสมาท่านอุบาหรือครอบครัวนั้นยังมีหลายเรื่องแต่ตัดมาอีกนิดนึง เรื่องของวิธีการที่ท่านนบีเลือกคน
อืม
เมื่อกี้เราพูดท่านอับดุลลอฮ์ด้วยนะครับเรามาพูดถึงซอฮาบะห์คนนี้ที่พูดที่เรืองนาม
ครับอาจารย์
ท่านมุสอับบินอุเมร
อัลลอฮ์
นะครับถ้าประวัติของท่านสวยงามแต่เราเอาช็อตสั้นๆมาคุยกันโอกาสหน้าเราคุยกันประวัติยาวของท่าน ท่านมุสอับเนี่ย เอ่อเป็นซอฮาบะห์เป็นเด็กหนุ่ม
ครับ
ท่านก็ได้รับบทบาทนี้จากบ้านของอัรกอม
อืม
ในช่วงสามปีแรก นะครับท่านมุสอับบินอุเมรมาเกิดมาจากตระกูลที่ร่ำรวยหนึ่งเหมือนกันในเมืองมักกะฮ์ คุณพ่อก็เป็น เป็นสมาชิกของสภานะดวะสภาของพวกชาวกุเรชมักกะฮ์
ครับ
แต่มันดูเหมือนแปลกว่าครอบครัวนี้บทบาทมากที่สุดในครอบครัวคือคุณแม่ ไม่ใช่คุณพ่อ
อืม
คุณแม่มันก็น้อยน้อยครอบครัวนั้นยุคนั้นที่จะแม่ที่จะมีบทบาท
<laughs> เยอะ
อ่าเรียกว่ามีอิทธิพลในครอบครัวมากกว่าพ่อแต่พ่อก็เป็นคนใจดีอะไรประมาณนั้น
ครับครับ
มุสอับก็เป็นลูกคนเล็กมีพี่ๆแต่มุสอับเป็นอัชชีด มารยาทดี มารยาทของท่านท่านท่านเป็นคนหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะประคบประหงม แล้วก็จะใส่หาเสื้อผ้าที่ดีที่สุดคือถ้าดูในในในเมืองมักกะไม่มีใครหรอกที่จะแต่งตัวดีแล้วก็มารยาทดีเหมือนท่านมุสลิมได้จะเกิดในความร่ำรวยแต่เสื้อผ้าของท่านเนี่ยดีมาก
อืม
พ่อแม่ซื้อสรรหาให้กะว่าแม้กระทั่งจะซักก็ต้องส่งไปซักที่ชาม
อัลลอฮ์
<laughs> นี่ก็คือความรักกันนะคือความรักที่ก็จะเป็นเรื่องที่ความรัก มุสอับมันมีมารยาทท่านท่านมีมารยาทดีนะครับเป็นชายหนุ่มแต่งตัวดีที่สุดบุคลิกภาพที่ดีใบหน้าของท่านจะเปื้อนยิ้มอยู่เสมอ อ่ะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยได้มีโอกาสไปกับท่านอับดุลลอฮ์นะครับหรือท่านอุมัรก็ชวนไปที่บาการ์กอมรับอิสลาม
อัลลอฮ์
รับอิสลามก็กลับมาก็เห็นพ่อแม่เห็นเอ๊ะมันผิดปกติไป นู่นนี่นั่นทั้งหลาย ก็ให้ใครไปตามเอ๊ะมุสอับหายไปไหนบ่อยๆเอ๊ะหายไปไหนมุสอับหายไปไหนแม่บอกพี่ไปดูที่ลูกชายเราซักจะเข้าใกล้มุฮัมมัดมาก
ครับ
มากแล้วนะ สายที่มุฮัมมัดเนี่ยนะไปเข้าใกล้กับพรรคพวกของของมุฮัมมัดเยอะแล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปดูติดตามก็ให้คนไปตามไปดูปรากฏว่าท่านมุสอับ
เข้ารับอิสลาม
รับอิสลามกลับมาบ้านแม่ก็ สั่งให้พี่หรือพ่อเนี่ยจับล่ามเลย
อืม
ท่านมุสอับก็บอกผมนะคุณแม่ครับผมรับอิสลาม
อืมอัลลอฮ์
คุณแม่จะทำร้ายผมอย่างไรผมรักยังไงผมก็ยืนยันผมรักแม่ผมรักพ่อรัก แต่ไม่ว่าพ่อจะเฆี่ยนผมพี่พี่จะทำร้ายผมพี่ที่เคยกอดผมแต่วันนี้พี่กลายเป็นว่าเอามือของพี่ตีผมไม่ว่าอะไร แม่เป็นเคยโอบเคยกอดผมแต่วันนี้แม่จะตบผมจะตีผมผมไม่ว่าอะไร อิสลาม
อัลลอฮ์
จนกระทั่ง หลายครั้งที่แม่มายื่นเงื่อนไขว่าเราจะต้องตัดแม่ตัดลูกกันละ
อืม
บอกคุณแม่ครับจะทำอะไรก็ทำเถอะผมนี่แหละ รับอิสลามแหละจนกระทั่งท่านได้มีท่านมีโอกาสได้ได้ออกจากบ้านไปนะ ก็ท่านก็เป็นมุสลิมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงของการฮิจเราะห์ครั้งแรก
อืมครับอาจารย์
อ่าไป ไปที่กหากษัตริย์ไปไปคณะเดียวกับท่านยะฟัตอิบนุอบีตอลิบเป็นเด็กหนุ่มคนเดียวที่ไปใช่ไหม
ครับ ฮะบะชะ
อ่าท่านก็ไปฮาบาชาไปที่เอธิโอเปียปัจจุบันเอธิโอเปียเนี่ย แล้วก็กลับมาก็ยังมีเรื่องราวของท่านหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ท่านต้องภูมิใจนะครับในความเป็นคนหนุ่มคนสาวเป็นสาวว่าทำไมท่านนบีส่งท่านมุสอับไปเป็นครูคนแรกของชาวมะดีนะห์
อืมตรงนี้น่าสนใจนะอาจารย์
อันนี้น่าสนใจนะ ถามว่าคนอื่นเนี่ยก็มีหลายคน
ที่อาจจะอาวุโสกว่า
อาวุโสกว่าใช่ครับ
มีความน่าเกรงขวาน่าเกรงขามอะไร
ครับใช่ความน่าเกรงขามแล้วก็มี power มากๆอ่ะแต่ทำไมท่านนบีเลือกซอฮาบะห์ที่อายุไม่ถึงยี่สิบหรอกท่านมุสอับอ่ะ
ครับ
สิ่งที่ เราสัมผัสได้ก็คือท่านนบีทุกคนหนึ่งก็มีมารยาทที่สวยงามทุกคนแหละซอฮาบะห์แต่ท่านนบีเห็นถึงอะไรครับศักยภาพในความอ่อนโยนของท่านมุสอับ
อืม
ท่านมีมารยาทอันดีงามเป็นเด็กหนุ่มที่มีมารยาทอันดีงามตรงนี้แหละที่เป็นส่วนหนึ่ง ที่พร้อมที่จะรับพร้อมที่จะนำอิสลามไปบอกกับชาวบ้านด้วยกับมารยาทของท่าน ด้วยกับความเป็นคนเป็นเป็นมีความสุภาพอ่อนโยนน่ะ และท่านมุซับก็ถือได้ว่าเป็นครูคนแรกของชาวมะดีนะห์
ครับ
ท่านนบีก็ให้ส่งท่านมุซับไปเป็นครูนะครับคนแรกไปบอกอิสลามก่อนที่ท่านนบีจะอพยพจาก มักกะฮ์ไปสู่เมืองมะดีนะห์แล้วท่านมุสอับก็ทำงานได้ประสบความสำเร็จ บ้านแต่ละหลังบ้านแต่ละที่ไม่มีบ้านไหนที่ท่านมุสอับจะไม่ไปนั่งคุยไม่ไปยิ้มกับเขาไม่ยิ้มแย้มไม่ไปยิ้มไม่คุยกับเขาให้ความเป็นสัมพันธ์คือเป็นความนี่คือคือนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็น เป็นอะไรเป็นบุคลิกภาพของดาอีนะ
ครับ
ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับว่าถึงแม้จะมีความขัดแย้งอะไรก็ตามณที่นั่นน่ะทั้งหลายกันท่านมุสอับก็เป็นนักรบที่ฉกาจ ถ้าดาบหรือธนูอยู่ในมือของท่านก็ ว่าท่านก็จะไม่ไม่ไม่ปล่อยโอกาสนั้นหรอกแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งว่ากันว่าณเมืองหนึ่ง ที่ใกล้กับ มะดีนะห์ท่านก็จะไปพร้อมกับลูกของท่านอับดุลลอฮ์ อ่าอ่าที่ที่อะไรนุมักตูอ่าไม่นุมักตูอับดุลลอฮ์ที่ขาของท่านพิการคือไปไปถึงก็ไปจับจับกับกลุ่มก็ไปไปมีเพื่อนสนิทนะ เป็นเป็นสนิทนะครับ ไปก็ไปกับซอฮาบะห์หลายท่านปรากฏว่าที่ใกล้ๆท่านก็เป็นรับอิสลามก็เป็นเด็กหนุ่มชาวเมืองมัดดีนะห์ที่รับอิสลามท่านก็ไปเผยแพร่แล้วก็ไปยังหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้กล่าวกันว่ากฎหมายของ หมู่บ้านนั้นกำปงกรยานั้นก็คือคำพูดของผู้นำเป็นกฎหมายทันที
อ๋อ กฎหมายเบ็ดเสร็จเลยอาจารย์
เบ็ดเสร็จครับเบ็ดเสร็จนะครับคำพูดหรือคำสั่งคำใช้ของ หัวหน้ากล่าวกลุ่มนี้หัวหน้าคนนี้ก็คือคำกล่าววันนั้นท่านท่านมุสอับก็ไป นะครับไป ปรากฏว่า คนก็บอกจะไปเลยเมืองนี้มันดุนะ นู่นนี่นั่นทั้งหลายอย่าไปเมืองนี้มันร้าย <laughs> อะไรอย่างนั้น ท่านก็ไปนะครับไปพร้อมกับเพื่อนๆของท่านปรากฏว่าไปถึงเนี่ย บอกเล่าเรื่องราวกับชาวบ้านในเมือง ปรากฏว่าหัวหน้ากลุ่มมาหัวหน้าเรียกว่าหัวหน้าหัวหน้าเผ่า <laughs> มาโอ้โหได้ข่าวว่าโอ้โหมีมามันลามมาถึงหมู่บ้านเราแล้วหรืออะไรเงี้ยมาโอ้โหโกรธหน้าแดงถือดาบมาเลย ลงจากหลังม้ามาเพราะเห็นหัวหน้ากลุ่มเนี่ย คนวิ่งแล้วหนี แต่ท่านมุซับก็ยังเฉย แล้วก็ท่านมีท่านท่านถือสิทธิ์อะไรมาจากหมู่บ้านของเรา ท่านเอาศาสนาใหม่มาท่านเป็นใครเธอเป็นใครเจ้าเด็กหนุ่มนั่นมุซับบอกใจเย็นนะครับคุยกันก่อน ลองสิ่งที่ผมแล้วก็มาทำไมเนี่ยรู้ไหมที่เนี่ยเราไม่ต้องการศาสนานี้ไม่ต้องการในสิ่งที่พวกท่านนำมาจะมาหลอกพวกเราทำไม มาบอกว่าใจเย็นๆไม่เป็นไร คุยกันก่อนก็ได้ ผมลองเสนอความคิดตรงนี้ดูแนะนำก่อนถ้าไม่ดีไม่เป็นไร ผมยินดีจะออกจากเมืองของท่าน แต่ถ้าดี ก็อาจจะรับไว้ก็ได้มัสยิดก็อ่านสุเราะห์อันอิคลาสนะครับหรือกล่าวถึงเรื่องราวอิสลามปรากฏว่า อีไอคนนั้นอะที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเปลี่ยนเลยอิริยาบถเปลี่ยนจากเมื่อกี้ที่โกรธถือดาบวางดาบ
อืม
ก็ทำแล้วก็พูดดะวะเชิญชวนอิสลามเชิญชวนไปสู่อิสลาม ปรากฏว่ายังไม่ทันจะพูดโดยสรุปอะไร
ครับ
ก็ถามตำรวจว่าแล้วถ้าหากว่าในอิสลามเป็นอย่างเนี้ยฉันจะต้องทำอย่างไรบ้าง
อัลลอฮ์
นี่คือคำพูดนี่คือเฮกมานี่คือความมีมารยาทแสดงว่าศักยภาพของคนหนุ่มศักยภาพอบูซับแล้วก็สหายหลายท่านที่ไปร่วมไปด้วยเนี่ย มีศักยภาพในความอ่อนน้อมในความอ่อนโยนในการนำเสนออิสลามนะครับไม่ได้ถือธงถ้าถือธงกันคนละผืนมันก็ไม่ได้อะ ธงแห่งชัยชนะฉันก็มีธงท่านท่านก็มีธงฉันมันก็ไปกันไม่ได้ ปรากฏว่าอย่างไรครับปรากฏว่า ชายคนนั้นบอกฉันจะรับอิสลามแล้ว ทำยังไงตอนนั้นบอกไปอาบน้ำ ยังไม่ทันที่จะเท่าไรเลยปรากฏว่าหัวหน้ากลุ่มชนหัวหน้าเผ่าเนี่ยท่านซอฮาบะห์ท่านเนี่ยรับอิสลามก่อนชาวบ้านอีกนะ
อัลลอฮ์
รับอิสลามก่อนรับอิสลามก่อนชาวบ้าน และปรากฏว่าตรงนี้แหละที่เป็นหนึ่งของของท่านมุสลิมที่จะทำผลงานได้ ประสบความสำเร็จนี่ก็เป็นสภาพนี่ก็คือคนหนุ่มที่มีบทบาทแล้วก็ยังมีอีกหลายคนครับอาจารย์หลายท่านเลยนะครับ
อืมเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะอาจารย์เพราะว่าบางครั้งด้วยกับ
ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะมองภาพบรรดาเยาวชนการตัดสินเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยจากภาพภายนอก
อืม อืม ครับ อืม ใช่ครับ
ด้วยกับอายุขัยของเขาหรือด้วยกับท่าทางอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราก็อาจจะประเมินศักยภาพของพวกเขาเนี่ย
อืม อืม ครับผม
ต่ำเกินความเป็นจริงทั้งๆที่ด้วยกับความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะ
ครับ ครับ อืม
ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้หลายอย่างนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ใช่
ก็เป็นโอกาสให้ดีในการที่เราจะดูหน้าประวัติศาสตร์ว่าท่านนบีเนี่ยให้ความสำคัญต่อ พวกเขาเหล่านั้นอย่างไรเนี่ยพิจารณาจาก
ใช่ อืม
บุคลิกภาพพิจารณาจากท่าทางพิจารณาจากความสามารถของเขาเนี่ยมันก็
ใช่ครับอืม อืม อืมอืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะอาจารย์เราสามารถนำมาตรฐานนี้มามาปรับใช้ได้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ ผมว่าผมว่ามุมมองของ เอ่อเรียกว่าแมวมองนะ
ครับ
ในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยควรจะมีแมวมอง นะ
<laughs> ครับ
เพื่อมันยังไงประมาณว่าเฮ้ยสมมติว่าอ่าสมมติว่าใครคนหนึ่งเป็นผู้นำนะครับในชุมชนนั้นนะครับ
ครับ
คนที่จะดูว่าคือคือมองในสิ่งที่ดีๆของของเยาวชนเขาก่อน ศักยภาพของผมเชื่อมั่นว่าเชื่อว่าในแต่ละกำปงแต่ละหมู่บ้านจะต้องมี ดวงดาวสวยๆดอกไม้สวยๆแบบนี้เกิดขึ้นคือคนหนุ่มสาวเนี่ยผมว่าก็ต้องดูกันที่ว่าเขา บ้านเนี้ยโอ้ยบ้านนี้อ่านกุรอานเพราะมากเลยลูกเขาเอ๊ะเอ๊ะบ้านนี้เด็กคนนี้เขาสนใจเรื่องไอทีเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องของความรู้เราควรจะมีสภา <laughs> ชูรอในหมู่บ้านนะก็ว่ากันไปนะเฮ้ยดูเด็กคนนี้สิเราควรจะส่งเสริมเขานะ เขาเก่งนะเด็กคนนี้ดูเห็นเขาแสดงศักยภาพมีนุ่นบุคลิกภาพที่ดีหรือเด็กคนนี้อาจจะเป็นคนยากจนแต่มีคนเก่ง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีความมีความเก่งมีความฉลาดผมว่าตรงนี้มันจะเป็นทรัพยากรของหมู่บ้านนั้นนะ
อืม
ถ้าหากว่าแมวมอง <laughs> แมวมองนะหมู่บ้านคือเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะคุยกันปรึกษาหารือกันเอ้ยเด็กคนนี้ดีนะคนนั้นเก่งนะคนนั้น น่าเราน่าจะส่งเสริมเขานะ ผมว่าตรงนี้มันจะทำให้เกิดแล้วคนเหล่านี้ผมว่า เขาจะไม่ไปไหนหรอกเขาจะสำนึกถึงบ้านเกิดอยู่แล้ว เราเนี่ยนะครับเวลาที่เขาได้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การผลักดันเขาสนับสนุนเขาไปสู่การเรียนจนกระทั่งเขาจบผมเชื่อว่าเราเนี่ยเขากลับคืนสู่ เขามาเขาเขากลับถิ่นเขาสำนึกบ้านเกิดกลับมาเขาจะต้องช่วยเหลือมา
อืม
ในหมู่บ้านเขาจะ
ใช่ครับอาจารย์เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องให้เขาได้ทำหน้าที่อาจารย์ให้เขาได้
ใช่ครับ
เห็นคุณค่าในตัวเอง
อืม ใช่ครับ
เพราะบางครั้งในการที่เราไม่ได้ให้เขาได้ฝึกทำหน้าที่ไม่ให้ฝึกให้เขาได้
ใช่ใช่ ครับ อืม
ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้รับคำเยินยอบ้างเล็กน้อย
ใช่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  ใช่
นะอาจารย์ก็จะเกิดกำลังใจจะเกิดการเห็นคุณค่าในตัวเองและทำให้เขาเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ที่มีความทะเยอทะยานขึ้นมา
บอกเลยอัลฮัมดุลิลละห์เลย ครับ ครับ อืมครับจริงๆผู้ใหญ่เนี่ยไม่แค่แค่แค่ไปจับโต๊ะจับเก้าอี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้ว
อยากจะ อืมไม่ใช่ว่าพอเริ่มเยาวชนเริ่มขยับหน่อยก็ด่าก่อนเลย
แค่โอ้โหมี ใช่แค่เก้าอี้ก็มีปัญหาแล้วบางที
<laughs> ครับ
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยคือตรงเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่อยากจะนำเรียนว่าเรามองถึงด้านดีของของเยาวชนเราคัดเฟ้นเลือกเฟ้นนะครับดูเขาดูแลเขามองเขาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาเป็นเด็กๆก็ดูอีเล็กๆในหมู่บ้านของเราอะไรเงี้ยปรึกษาหารือกันคุยกันผมเชื่อนั่นนะครับว่าเด็กเหล่านี้
ครับ ตัวเล็กๆอ่าครับ ครับ
เขาจะกลับมาเป็นพลังสำคัญของหมู่บ้านนั้นๆเขาจะกลับมาเป็นพลังแห่งการขจัดร้าย
อืม
แล้วก็เป็นพลังแห่งการขยายดีผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นด้วยกับฮิกมะห์ด้วยกับที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับ กับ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  พลังเหล่านี้นะครับอัลลอฮ์พูดถึงนะครับ นะฮุนะกุสอะลัยกะนะบะอะฮุมบิฮักนะครับอินฮุมฟิตยะตุนอามานูบิร็อบบิฮิมวะซิดนาฮุมฮุดาในซูเราะห์อัลกาฟีอายะห์ที่สิบสามนะ
ครับ
อัลลอฮ์ได้กล่าวชื่นชมแสดงว่ามีฮิกมะห์มีสิ่งที่ดีเพราะอัลลอฮ์ยังชื่นชมเด็กหนุ่มชาวถ้ำอ่ะ
อืม
ฉะนั้นในยะนี้ที่มาพูดว่าใครก็ตามที่เป็นชาวบ้านเยาวชนหนุ่มสาวที่เขาเป็นผู้ที่มุ่งมั่นเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะทรงเพิ่มพูนอามานูบิร็อบบิฮิมอัลลอฮ์จะทรงเพิ่มพูนศรัทธา
อุซิดนะฮู
ให้กับเขาอย่างโอ้โหอย่างมากมายเช่นกันครับตอนนี้ก็ต้องมองถึงด้านดีของเยาวชนครับอาจารย์ครับ
ครับผมน่าสนใจนะอาจารย์ในเรื่องของเยาวชนนะอาจารย์ในวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราได้เห็นความสำคัญเห็นว่าพวกเขาเนี่ยสามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้หลายๆอย่างมันก็เป็นโอกาสดีให้เราได้หันกลับไปทบทวนตัวเราเองครอบครัวเรานะครับว่า
ครับผม อืม ครับผม ใช่ ครับผม
เราจะผลักดันพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นสมาชิกที่ดีกับครอบครัวกับสังคมเนี่ยอย่างไรอัลฮัมดุลิลละห์ในวันนี้นะครับกับเยาวชนที่รักนะครับก็อีกหัวข้อหนึ่งอินชาอัลลอฮ์ในสัปดาห์หน้าเนี่ยสำหรับเยาวชนที่รักเนี่ยเราจะมีมุมไหนมีประเด็นไหนที่เรานั้นสามารถจะนำมาพูดคุยได้ก็อยากให้พี่น้องได้ติดตามนะครับวันนี้รายการยาตีมรับอรุณนะครับผมฮานิโตมังงีและก็ท่านอาจารย์อบูบักรชิมวิเศษนะครับคงต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ใช่ครับ ครับผม อัลฮัมดุลิลลาห์ อืม ครับผม ครับ ครับครับผม ครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะ
อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะนัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิ
อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผม
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.